โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ เราจะมานั่งคุยกันเล่นๆนะ คุยกันเรื่องเห็ดนะครับ มาคุยเรื่องหลักการของชีวิต กินกาแฟร้อนๆ <coughs> นะครับก็ วันนี้ตื่นขึ้นมาตีสี่นะครับ ตื่นมาตีสี่แล้วก็มา ปั้นก้อนเห็ด นะครับ อันนี้คือ เห็ดหนึ่งเตา วันนี้ได้น้อยได้แค่ พอดีถุงหมดด้วยก็เลยถุงใหญ่มาใส่นะครับ ได้แค่นี้เองหกหกก้อนเจ็ดก้อน <coughs> ปกติจะได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดก้อนต่อเตานะครับ นะครับ ก็มาใส่เชื้อเสร็จ แล้วก็เอาฟาง ที่หมักไว้มาขึ้นเตาไว้ ตอนเย็นค่อยนึ่ง หลังจากเลิกงานนะครับ <coughs> หลังจากเลิกงานค่อยมานึ่ง แล้วก็เอาฟางที่หมักไว้เอามา เอามาหมัก หมักหมักแห้งไว้แล้วก็ค่อยเอาผ้าคลุม นะครับเอาผ้านี้ขึ้นไปคลุม แล้วก็เอาฟางใหม่นะครับ หมัก หมักน้ำหมักไว้อีกนะฮะ แล้ววันคืนหนึ่งแล้วแล้วแต่นะครับ แต่ก็ห้ามต่ำกว่าสิบสองชั่วโมง นะครับ นะทำเป็นกิจวัตรประจำวัน <coughs> เวลาว่าง ก่อน ก่อนที่จะไปทำงานและหลังเลิกงานนะครับเช้าเย็น เช้ามืดนะครับ วันละห้าหกก้อนวันละสิบก้อนไปเรื่อย แล้วก็เข้าโรงโรงบ่มข้างหลัง ยังไม่รู้นะไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไง นะครับไม่มีใครรู้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง นะครับที่ทำทุกวันนี้ก็ มันไม่มีจุดหมายอะไรหรอกของชีวิตนะครับ ขอแค่เรา ขอแค่เรามีจุดยืนครับ <coughs> หลุดพ้น ต้องการที่จะหลุดพ้นจาก พนักงาน รายเดือน ลูกจ้างเขานะครับพ้นจากการเป็นลูกจ้างเขา เราก็ต้องทำอย่างนี้แหละนะครับหา อะไรก็ได้ที่มันทำให้เราอยู่ได้นะครับ <coughs> เป็นลูกจ้างมันก็ ชนเพดานรายได้ชนเพดาน เต็มที่ก็หมื่นกว่าบาทสองหมื่นกว่าบาทนะครับสามหมื่น มันจะมีเพดานมันอยู่ แต่ถ้าเรา ทำอะไร ธุรกิจเล็กๆของเราฮะมันอาจจะใหญ่ขึ้นมามัน มันไม่มีเพดานของรายได้นะอาจจะได้น้อย ก็อาจจะได้มากนะครับ แต่มันทำให้เราอยู่แบบ อยู่แบบไม่ต้องมา นั่งดูนาฬิกา ไม่ต้องมากังวลไม่ต้องมา มีเพื่อนร่วมงานที่ <coughs> งี่เง่านะครับพูดจา หลายๆอย่าง นะครับ นี่คือ ที่ผม พยายามทำทุกอย่างให้มัน ให้มันเห็น ให้มันเป็น จุดยืนของตัวเองนะครับ <coughs> เนี่ย จุดยืนผมคือลูกกับเมียนะครับ บางคน ถามว่าจุดยืนคืออะไรผมเนี่ย จุดยืนผมคือลูกกับเมียครับ หันหน้ามาสิ กันมาครับ ไปแล้วลูกชาย ตื่นแล้ว ตอนนี้กำลังเริ่ม กันมาลูก กันมา ว้ายนะครับ พี่อันดายังไม่ตื่น นะครับ อันนี้ลูกชายนะ ไม่มีใครอยากเป็น ลูกจ้างไปตลอดชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาทำอะไรที่มัน เป็นจุดยืนของตัวเองให้ได้นะครับ อาจจะล้มเหลวอาจจะล้มลุกคลุกคลานไปนะช่วงแรก อันนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า <laughs> ปกติทำแต่ขี้เลื่อยนะครับก็ได้กินได้ขายนะ ทุกคนก็แฮปปี้กับผลงานแต่ มันลงทุนสูงนะครับ ขี้เลื่อยยังไปขอทานเข้ามาเลยซื้อไปขอซื้อแต่ละครั้งนะครับ ก็เลยมานี่แหละมาเห็นฟางนี่แหละที่มันจะพอจะ ไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะ มันจะได้ผลยังไงนะครับ ก็ มีอะไรก็จะเข้าไปปรึกษาเพื่อนๆในกลุ่มนะครับเหมือนเดิมแหละ ครับผม วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ